สวัสดีครับ พบกับผมนะครับคลิปอ้าย เจิ้นนะครับ กับบรรยากาศเย็นสบายวันอาทิตย์วันหยุดสุดสัปดาห์นะครับ เมนูมื้อเที่ยงสุดสัปดาห์กับอ้าย เจิ้นนะครับ ข้าวมันไก่นะครับอ้าย เจิ้นมีวิธีทำ ก็เป็นสูตรของอ้าย เจิ้นโดยเฉพาะนะครับ เดี๋ยวอ้าย เจิ้นจะพาไปชมวิธีทำนะครับ ไปกันเลยครับ ตั้งหม้อใส่รสดีผักชีกับกระเทียมลงไปนะครับ ไก่ก็จะเป็นไก่เนื้อนะครับ ไก่เนื้อสดๆ ครึ่งตัวกับซี่โครงไก่ครึ่งตัวนะครับ จะใช้ส่วนที่มันๆนะครับ เป็นคอไก่มันเยอะๆ พอน้ำเดือดเสร็จเราก็ใส่ไก่ลงไปเลยนะครับ ใช้เวลาประมาณ 20 นาทีนะครับ รอจนกว่าไก่จะสุกนะครับ พอไก่สุกแล้วเราก็จะตักไก่ขึ้นมาพักไว้นะครับ เพื่อจะเตรียมน้ำสต๊อก ทำน้ำหุงข้าวนะครับ ข้าวก็จะเป็นข้าวหอมมะลินะครับ ซาวสัก 2-3 รอบนะครับ เสร็จแล้วเราก็ตักน้ำสต๊อกไก่นะครับ ใส่ลงไปนะครับ แล้วเราก็นำไปหุงนะครับ แล้วน้ำสต๊อกที่เหลือเราก็จะมาใส่น้ำเปล่าไปสัก 2 ถ้วยนะครับ ตามด้วยฟักแฟงนะครับ กับผักชีนะครับ เพื่อที่จะทำน้ำซุปนะครับ ซุปร้อนๆคล่องคอกินกับข้าวมันไก่นะครับ ในระหว่างที่รอข้าวสุกนะครับอ้าย เจิ้นก็จะมาทำ น้ำจิ้มนะครับ สูตรอ้าย เจิ้นน้ำจิ้มข้าวมันไก่นะครับ วัตถุดิบก็จะเป็นขิงนะครับ กระเทียม พริกสดนะครับ แล้วก็รากผักชีนะครับ แล้วก็นำขิงนะครับ หั่นเป็นลูกเต๋านะครับ ใส่ลงไปในครกเลยนะครับ กับรากผักชี แล้วก็พริกสดนะครับพริกแดงสดๆ ลงไปโขลกนะครับ ให้เข้ากันนะครับ ให้ละเอียด หรือไม่ก็ปั่นก็ได้นะครับ ใส่เครื่องปั่น ตามด้วยกระเทียมนะครับ กระเทียมกลีบเล็กจะได้หอมๆนะครับ นี่นะครับโขลกหลังจากโขลกให้ละเอียดเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาทำการปรุงนะครับ ก็จะใส่น้ำกระเทียมดองนะครับ ใส่ไปสัก 5-6 ช้อนโต๊ะนะครับ กับเต้าเจี้ยวนะครับ เต้าเจี้ยว 2 ช้อนนะครับ น้ำตาลทรายนะครับ ผงชูรส แล้วก็ตามด้วยน้ำปลานะครับ แล้วก็เพิ่มซีอิ๊วดำไปสัก 1 ช้อนโต๊ะนะครับ เพื่อความหอมนะครับ สีสัน เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับน้ำจิ้ม ข้าวมันไก่สูตรอ้าย เจิ้นนะครับ ตอนนี้ข้าวก็สุกเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้อ้าย เจิ้นก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์เข้ามากันได้นะครับ สวัสดีครับ